สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อู้รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก เป็นเป็นการ stream นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะที่ที่เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเป็นครั้งแรกที่มา stream ในแบบสดๆแบบนี้ใน Facebook เอ้ย <laughs> ตื่นเต้นเห็นไหมตื่นเต้นขออภัยนะคะ ตื่นเต้นมากๆ เป็นการ stream ครั้งแรกในใน YouTube นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่มาดูนะคะ มาดูสดๆกันเลยนะคะ ในผ่าน YouTube นี้นะคะ พบกับปุณิกาโกอินเตอร์นะคะ ขออนุญาตมา stream ใครที่มาดูไลฟ์สดก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ สามารถพิมพ์โต้ตอบพิมพ์พูดคุยกันได้ เสียงชัดภาพชัดไหมจ๊ะ เสียงชัดภาพชัดไหมคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะที่ที่มาดูย้อนหลังนะจ๊ะทุกคน โอเคไหมคะ เดี๋ยวเนี่ยขออนุญาตดูเสียงก่อนนะ เสียงไมค์เป็นยังไงบ้าง ต้องขออภัย โอเค เสียงเป็นยังไงบ้างคะ เสียงเป็นยังไง สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อยไหมมากด้วย <laughs> โอเค อ่ะอยากที่จะมาไลฟ์ใน YouTube นะคะ ปกติก็ตัดต่อลงในลงใน YouTube อยู่แล้วนะคะ ก็ขอมาไลฟ์สดกับทุกๆคนใครที่มาดูอยู่นะคะ ก็สวัสดีสายฝอทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ต้องการเดินสายฝอสายฝอนี่ก็คือว่าสาวๆสายฝอเขาใช้คำพูดนี้กันโดยที่คนที่มีสามีนะคะ มีสามีต่างชาติ หรือเป็นฝรั่งนั่นแหละค่ะ หรือมีแฟนเป็นฝรั่งเขานิยมพูดกันย่อๆว่าสายฝอนะคะ สายฝอย่อมาจากฝรั่งนั่นเองนะคะปูเป้ย่อปูเป้ย่อ <laughs> ปูเป้นะคะ ขอใช้คำว่าสายฝอบางครั้งนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ใช้คำนี้เป็นอันรู้กันนะคะ ว่าฝรั่งนะจ๊ะทุกคน วันนี้นะคะใน topic เลยนะคะทำไมอยากจะมีแฟนนะคะ สาวๆทำไมถึงอยากจะมีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ อยากมีแฟนต่างชาติกันทำไมคะ ใครที่มาดูอยู่ก็พิมพ์คุยกันได้นะคะ พิมพ์คุยกันได้บอกกันได้เลยนะคะ เสียงชัดภาพชัดไหมเอ่ย ถ้าเสียงชัดภาพชัดเราไปกันเลยนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ เหมือนที่บอกต้นไลฟ์เลยนะคะว่าขอเป็นไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกแล้วก็จะพยายามมาไลฟ์สดๆแบบนี้ให้ทุกๆคนได้ฟังได้ดูนะคะ เพื่อเพื่ออะไรปูเป้ตั้งใจมากๆทำช่องนี้ออกมาปุณิกาโกอินเตอร์นะคะ เพื่อให้สาวๆหรือหนุ่มๆนะคะ ที่ต้องการมีแฟนต่างชาตินะคะ ให้ได้มีแฟนต่างชาติแบบคุณภาพ คือคุยกับคุณสามีนะคะ คุณสามีคนคนอเมริกันนะคะ ยู เอส เอ นะคะ คือเราจะจับมือกันสองคนเนี่ยเพื่อที่จะให้ความรู้กับหนุ่มหนุ่มคนไทยหรือสาวๆไทยที่ต้องการมีแฟนต่างชาติ ให้แบบมีคุณภาพไม่โดนหลอก เพราะว่าเราเห็นในโลกโซเชียล เห็นในทีวี เห็นในข่าวมากมายเลยนะคะ ที่คนไทยโดนหลอก โดนสแกมเมอร์นะคะ คำว่าสแกมเมอร์ก็คือบางครั้งคนไทยก็หลอกคนไทยด้วยกันเองนี่แหละค่ะ หลอกขายฝันให้สาวๆไทยที่เขาต้องการและตั้งใจจริงๆที่อยากมีแฟนต่างชาติ แต่ไปขายฝันแบบผิดๆให้ซึ่งกันและกัน มันน่าโกรธตรงที่คนไทยกับคนไทยเนี่ยหลอกกันเองเนี่ยมันไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นปูเป้ก็ปุณิกานะคะ ใช้แทนคำว่าปุณิกาแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่องปุณิกา Go Inter นะคะ คุณสามีก็เรียกปุณิกานะคะอ่ะปุณิกาก็กับคุณสามีก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้ความรู้ให้สาระต่างๆ เพื่อให้ทุกๆคนมีคุณภาพในการหาแฟนนะคะ เพื่อได้แฟนมาแบบคุณภาพและไม่ต้องเสียอะไรเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ไม่ต้องไปโดนสแกมมงสแกมเมอร์หลอกเอานะคะ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะหาเวลาเวลาในการมาไลฟ์สด แล้วก็มาทำคลิปนะคะ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวหรือสาระอะไรต่างๆ รวมทั้งบางครั้งสอนภาษาให้ด้วยนะคะ สอนภาษาให้ด้วย ให้แบบฟรีๆนี่แหละค่ะ ตั้งใจจริงๆ อย่างน้อยๆนะคะ ก็เป็นวิทยาทานให้คนไทยนะคะ วิทยาทานให้คนไทยได้ ได้รับความรู้ใครที่ไม่ต้องการหาแฟนก็อย่างน้อยๆก็มาฟังนะคะ วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมต่างชาติ ได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าใครมาดูอยู่ถูกใจกดกดถูกใจกดติดตามช่องปุณิกา Go Inter ไว้นะคะ นี่คือกำลังใจที่ดีที่สุดที่จะทำคลิปต่างๆออกมาเพื่อพัฒนาออกมาให้ทุกๆคนได้เรียนรู้สำหรับใครที่อยากรู้หัวข้อไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ในไลฟ์สดนี้ได้เลย ปุณิกา Go Inter ปุณิกาขอมาตอบทุกคอมเมนต์เลย แต่ถ้าสาระไหนนะคะที่มันไม่ดีไม่ work แล้วก็ไม่อยากฟังแล้วก็ไม่อยากรับรู้อะไรต่างๆ ก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกันนะคะ อะไรที่ถ้าอะไรที่มีข้อติเตือนนะคะ ข้อตำหนิติก็จะนำไปปรับปรุง แต่ถ้าอันไหนที่เป็นการชื่นชมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพราะตั้งใจจริงๆ ไม่ได้ต้องการอะไร มาต้องการที่จะมาให้ทุกคนได้ชมได้ดูแบบฟรีๆนี่แหละค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะ เข้าเรื่องเลยนะคะ ขอสอบถามหน่อยคนที่คนที่อ่ะถามแล้วกันว่า ทำไมถึงอยากมีแฟนต่างชาติคะเพราะช่องนี้เกี่ยวกับสายฝอทั้งนั้นเลยนะคะทำไมถึงอยากมีแฟนต่างชาติคะถามทุกคนทุกคนก็คงบอกว่า ข้อความเดียวกันเหมือนที่ทุกคนถามปูเป้นะคะถามปุณิกานี่แหละค่ะว่าทำไมถึงเลือกสามีนะคะที่จะคบกับคนต่างชาติและแต่งงานกับคนต่างชาตินะคะคนส่วนมากจะมองผู้หญิงที่ต้องการมีคู่ต่างชาติเนี่ยต้องการเพราะอะไรคะส่วนมากจะมองว่าต้องการหาเงินต้องการเงินต้องการมีชีวิตที่ดีเพราะเงินต้องการอยากได้เงินอยากร่ำรวยส่วนมากจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหม มองว่าผู้หญิงไทยหวังเกาะผู้ชายฝรั่งกินสาวฝรั่งกินอย่างนั้นเหรอคะใช่ไหมส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นะคะแล้วก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่เห็นมาเนี่ยส่วนมากสาวไทยหลายๆคนหนุ่มไทยหลายๆคนก็ทำแบบนั้น ทำแบบนั้นคือหมายความว่าชื่อเสียง ของประเทศไทยส่วนมากก็จะโดนแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็พูดปากต่อปากกัน ชาวต่างชาติไม่ว่าหลายๆประเทศคนที่เคยมาเนาะเจอเข้าไปคือเจอสาวไทยต้มตุ๋นไปหลอกลวงไปเขาก็เอาไปพูดต่อในทางที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนก็พูดต่อๆกันนะคะพูดในทางที่มันไม่ค่อยดีอย่างเช่นคุณสามีนะคะยกตัวอย่างให้ดูเลยว่า คุณสามีไม่เคยมาประเทศไทยเลยนะคะไม่เคยมาพอมาเล่น ในแอปหาคู่แล้วมาเจอเรา เขามาครั้งแรกเพื่อมาเดทกับเรานะคะเขาตั้งใจมาเดทกับเรามาเหยียบเมืองไทยประเทศเอ่อมาเหยียบเมืองไทยครั้งแรกของเขาประสบการณ์ครั้งแรกของเขานะคะแล้วถามเขาว่าความทำไมคุณถึงกล้ามานะคะทำไมคุณถึงกล้ามาประเทศไทยเพราะคุณไม่เคยมาประเทศไทยเลยแล้วคุณกลัวไหมที่จะเจอที่จะโดนหลอกสาวไทยหลอกคุณกลัวไหมกลัวเพราะอะไรทำไมถึงกลัวถามกลับไปอีกนะคะคุณสามีตอบว่า เพราะว่า เขาเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นส่วนมากจะเจอสาวที่หลอกลวงเจอสาวผับสาวบาร์และหลอกลวงเขา นะคะ หวังแค่เงินและเรื่องเซ็ก แล้วก็เป็นคู่นอน Holiday Girlfriend อย่างนี้แค่นั้นค่ะเขาได้ยินแบบนั้น แล้วฝรั่งบางคนได้เจอแบบนั้นก็เอาไปพูดต่อในทางที่ไม่ดีเอาไปพูดต่อในทางที่ ส่วนมากนะคะ แต่อ่ะและถามกลับไปว่าทำไมคุณสามีถึงกล้ามาเพราะเขา เห็นแล้วว่าระหว่างที่เราคุยกันเราก็ไม่ได้คุยวันสองวันนะคะ ปุณิกาใช้ระยะเวลาในการพูดคุย แลกเปลี่ยน นู่นนี่นั่นซึ่งกันและกันประมาณ ห้าหก เดือน เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะมาที่เมืองไทยมาหาเราเพื่อมาเดท และถามว่าเขากลัวไหม เขากลัวค่ะ เหมือนเราไปต่างไปต่างประเทศนี่แหละ ไปครั้งแรกเราก็กลัวเนาะ เพราะเราไม่เคยไปและที่สำคัญเราไปแล้วเราไม่รู้จักใครเลย เรารู้จักแค่ผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ต่างประเทศ ที่เป็นผู้หญิงไทยและผู้หญิงไทยคนนั้นใช่ผู้หญิงจริงหรือไม่ หมายความว่าใช่ผู้หญิงหรือไม่ ใช่แล้วจะมีสามีอยู่เป็นคนโสดจริงๆหรือไม่ หรือถ้าโสดแล้วจะหลอกลวงหรือไม่ จะเป็นสแกมเมอร์หรือไม่ หลอกต้มตุ๋นหรือไม่ เขาก็กลัวค่ะ เหมือนที่เรากลัวฝรั่งนั่นแหละ ฉันใดก็ฉันนั้นเช่นกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นถามตัวเองหรือยังว่าทำไมถึงอยากมีสามีต่างชาติ ถามตัวเองหรือยัง เข้าเรื่องเลยนะคะ พูดซะยาวเลยต้องขออภัยด้วย <laughs> นะคะ ถามตัวเองหรือยังว่าอยากมีสามีต่างชาติเพราะอะไร เพราะว่าคิดว่าต้องการเงินเขาอย่างเดียวเหรอคะ ต้องการเงินเขาอย่างเดียว อย่างเดียวเหรอ ต้องการมีชีวิตที่ดี ต้องการที่จะให้เขาเอ่อส่งเสีย ต้องการมีนู่นนี่นั่นนั่นนั่น เหมือนมาดามคนอื่นๆที่ร่ำรวย อย่างนั้นเหรอคะ แค่ต้องการเท่านั้นจริงๆเหรอ ย้ำนะคะว่าในฐานะที่ประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนี่แหละค่ะ ในฐานะที่ปุณิกาเป็นมาดามนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งถามว่าสามีร่ำรวยหรือไม่ สามีเป็นคนธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยนะคะ ไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน เป็นเจ้าของนู่นนี่นั่นเหมือนที่หลายๆคนได้เป็น ถามว่าที่เขารวยมากๆเขามีไหม มาดามที่เจอหนุ่มๆแล้วรวยแบบนั้นมีจริงๆไหม มีค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่เราเสมอไปไงคะ มันก็ไม่ใช่เราเสมอไป และถามว่าเราเลือกได้ไหม หนุ่มต่างชาติที่แบบรวยๆ ฉันจะเอา ฉันจะเอาแบบนั้น ฉันต้องการรวยแบบนั้น ถามว่าเลือกได้ แต่เขาจะเลือกเราหรือไม่ คุณหมออย่างเงี้ย คุณหมอหนุ่มต่างชาติอะ ที่เขาเป็นคุณหมอ มีจริงไหม มีจริง โปรไฟล์แบบนั้นมีจริง แล้วเขาจะเลือกเราหรือไม่ เรามีอะไรดีที่จะทำให้เขาเลือกนะคะ เพราะถ้าเรามีดีอย่างที่เราคิดว่าเราเลือกใครก็ได้ แล้วเขาต้องมาเลือกเราเนี่ย สุดยอด หาค่ะ หา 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 เราจะได้เป็นมาดามที่ร่ำรวยนะคะ นะคะ แต่การที่ การที่จะหาคู่ชีวิตนะคะ การที่จะหาสามี การที่จะหาแฟน มันก็เหมือนการที่เราจะหาสามีคนไทยนี่แหละค่ะ มันมีหลายองค์ประกอบมากที่มันมาประจวบเหมาะ มันมาพบเจอกันน่ะ มันไม่ใช่แบบว่า เขาเรียกไงอะว่า เจอกันปิ๊งกันชอบกันแล้วมันจะจบเหมือนในนวนิยายอะไรนะคะ มันมีหลายอย่างมากบางคนรักกัน เอ่อบางคนรักกันจนมาไปมาหาสู่กันมาเดทกันตั้งหลายครั้งจะแต่งงานกันแล้วก็ยังเห็นมีเลิกกันตั้งหลายคู่เลยนะคะผ่านโซเชียลยังเห็นเห็นอยู่เลยนะคะว่ามีการเลิกกันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นฝรั่งก็คนคนหนึ่งเช่นกันคนคนหนึ่งนี่แหละค่ะแล้วแต่เราว่าเราจะคลิกกับเขาไหมนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆคะเลือกหนุ่มต่างชาติอย่ากรุณาอย่ามองที่เงินอย่างเดียวนะคะมองที่ความสุขของตัวเองด้วย นะจ๊ะ สาวๆอย่าไปมองว่าบางคนมีเงินเยอะแยะไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนจะมีเงินย้ำว่าไม่ใช่ฝรั่งทุกคนจะมีเงินแม่ นะคะแฟนของปุณิกานะคะสามีนะคะก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนกันกับทุกๆคนเหมือนถ้าทำงานก็ทำงานเป็น โปรแกรมเมอร์ทำงานอยู่ที่บ้านถามว่าเขามีเงินเดือนปกติของเขาเช่นกันเขาก็มีเงินเดือนเหมือนเราแค่เขาอยู่ต่างประเทศเขาเลยได้เงินเดือนค่าของเงินเดือนค่าของเงินมันเยอะกว่าของคนไทยเท่านั้นเองถามว่าถ้ามาเทียบกับเมืองไทยดูแล้วดูเยอะกว่าเงินเดือนแค่ สองสาม แสน แต่ถ้าถามว่าอยู่เมืองนอกอยู่ยากนะคะพอกินพอใช้พอได้แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเงินเดือน สองสาม แสนนี่โอ้โห แม่เจ้าเดือนนึงกินใช้ยังไงก็ไม่หมดนะคะแต่มันไม่ใช่ไง ใช่ไหมอย่ามองที่ตรงนั้นอย่ามองที่ว่าฉันมีฝรั่งแล้วฉันจะต้องมีเงินมีทองเห็นไหมเขาถึงได้มองสาวไทยไงว่าเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่เงินนะคะมันก็ไม่ใช่เสมอไป นะคะเพราะฉะนั้นก็มองที่อะไรอ่ะ ถึงได้มาถามมาพูดคุยกันนี่ไงคะว่าอยากมีแฟนต่างชาติเพราะอะไร เพราะเรารักเขาไหมปุณิกาพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าปุณิการักคุณสามีนะคะรักคุณสามีมากๆเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจนะคะที่จะแต่งงานกันเราศึกษากันมาตลอดนะคะไม่ใช่ว่าเรา เห็นคุณสามีเป็นฝรั่งแล้วเราเอาเขาแต่งงานกับเขาความสุขของเราไม่ใช่ฝรั่งจะเป็นทุกอย่างในชีวิตบางคนมีแฟนฝรั่งก็ไม่ได้มีความสุขนะจ๊ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ใช่เฉพาะเงินอย่างเดียวอย่ามองที่ตัวเงินถามตัวเองก่อนนะคะอย่ามองที่ตัวเงินมองถามตัวเองก่อนว่าตัวเองมีแฟนฝรั่งเพราะอะไร เพราะอยากอะไรเพราะมีความสุขไหมถ้าได้เดินกับผู้ชายคนนั้นมีความสุขไหมที่ได้เดินกับผู้ชายต่างชาติมีความสุขไหมที่จะต้อง กินอาหารฝรั่งมีความสุขไหมที่จะต้องทำแตกต่างจากวัฒนธรรมไทยหลายๆเรื่องเลยมีความสุขไหมถ้าไปเจอฝรั่งบางคนที่ไม่เข้าวัด ไม่ไหว้พระเพราะเขาวัฒนธรรมมันแตกต่างกันมีความสุขไหมบางคนเขาวัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เปิดกว้างอย่างนี้แต่เราอยู่ในศาสนาพุทธ นะคะแล้วเราทำแบบเขาได้ไหมถ้าเขาจะไปทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราไปทำได้ไหมอาหารการกินเรากินกับเขาไปได้ไหมคุณต้องถามตัวเองทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะเห็นเป็นฝรั่งแล้วเราจะเอา นะจ๊ะ นะ ปุณิกาเลือกมากเลือกฝรั่งมากๆที่จะมาเป็นสามีนะคะบอกเลยไม่ใช่เห็นคุณสามีแล้วเอาเลยนะคะปุณิกา เลือกสรรมากเลือกเยอะมาก checklist ทุกอย่างเลยว่าตรงสเปคเราไหมเพราะเขาจะต้องอยู่กับเรา ปุณิกาตั้งใจไว้เลยว่า จะเป็นแต่งงานครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและจะอยู่กับเขาไปยาวๆไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ จะอดจะจนจะมีจะอะไรก็จะอยู่กับเขาไปยาวๆยาวแสนยาวเพราะเราเลือกแล้ว ไม่ใช่ว่าความรักคือทุกอย่างแต่ทุกอย่างคือความเข้าใจ และทุกอย่างคืออย่าใช้ อารมณ์ อย่าใช้เขาเรียกไงว่าแค่อยาก ใช้ทุกอย่างด้วย คิดว่า เราอยู่กับคนคนนี้เราลองหลับตาดูว่าเราอยู่แล้วเราอยู่ได้ไหม การที่ใช่ค่ะมีแฟนต่างชาติทุกคนก็อยากได้ตังค์ อยากได้เป็นมาดามอยากมีเงินอยากมีทุกอย่างอยากไปเที่ยวรอบโลก นะคะแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้เราก็จะต้องพัฒนาตัวเราเองด้วยนะคะให้สมกับที่อยากได้ฝรั่งรวยๆให้สมกับความรักที่เขาให้เรามา เราต้องพัฒนาภาษาพัฒนาตัวเราเองดูแลตัวเราเองรูปร่างหน้าตาไม่ต้องสวยมากหรอกค่ะแค่ดูแลตัวเองรักตัวเองนี่แหละทำบุคลิกท่าทางของตัวเองให้มันสมกับ สิ่งที่เราจะได้เจอในอนาคตสมกับฝรั่งร่ำรวยสมกับ ความสุขที่เราจะเจอ ไม่ใช่สักแต่แบบฉันอยากได้อยากเจอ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  นะคะแล้วเราก็ ไม่ทำอะไรเลยภาษาเราก็ไม่ได้แต่อยากได้ ฝรั่งที่เป็นคุณหมอเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากได้นู่นนี่นั่นแต่อะไรก็ไม่พัฒนาเลยสักอย่าง แบบนี้อย่านะแม่อย่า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 นะคะและที่สำคัญอย่ามีแฟนฝรั่งเพราะว่าอินเทรนด์ เห็นเขามีก็อยากมีเห็นข้างบ้านมีเอามาสร้างบ้านร่ำรวยมีบ้านหลังโตหลังใหญ่ฉันอยากมีบ้างแม่ วาสนาของคนเรามันไม่เหมือนกันนะจ๊ะ วาสนาของคนเรามันไม่เหมือนกันบางทีไปเจอฝรั่งดีคือดีบางทีถามเขาหรือยังว่า เขามีความสุขหรือไม่ บางทีเขาอาจจะมีตังค์เพื่อสร้างภาพก็ได้นะคะทุกคน นะ เพราะฉะนั้นถามตัวเองไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเลยถามตัวเองดูว่าอยากมีเพราะอะไรอยากมีเพราะอินเทรนอยากมีเพราะเห็นเขามีก็อยากมีอยากมีเพราะฉันเจอฝรั่งหล่ออยากมีเพราะฝรั่งนู่นนี่นั่นจะพาฉันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นระวังโดนฝรั่งหลอกนะคะนี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมถึงสแกมเมอร์มีเยอะแยะมากมาย เพราะความที่สแกมเมอร์มันมาเล่นกับความอยาก ความคาดหวังความฝันของสาวๆหนุ่มๆนี่ไง มันถึงมาขายฝันให้พวกเราให้แล้วให้พวกเราแบบว่าไปหลงเชื่อ เพราะความอยากนี่ไง อยากจนเกินไป เพราะฉะนั้นมันมีได้ไหมมันมีได้ค่ะแต่มันต้องใจเย็นๆแล้วก็ถามตัวเองให้พอถามตัวเองให้ดีว่าอยากมีไปเพราะอะไร แล้วถ้าอยากมีเพราะเราต้องการที่มีอยาก นู่นนี่นั่นมาดีแล้วไม่เฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวอะเหมือนปุณิกาบอกตรงๆนะคะว่าปุณิกาอยากมีฝรั่งเพราะว่า นะคะแบบ ขอพูดแบบด้วยทัศนคติของตัวเองคนเดียวนะคะคนไม่เกี่ยวกับ เหมารวมคนไทยนะ ปุณิกาที่ผ่านมานะคะเจอ ประสบการณ์ก็คือว่าเจอกับชายไทยนะคะที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะคะแล้วเรารู้สึกว่าเราเก่งเกินไปที่จะ ที่จะ หนุ่มๆคนไทยไม่สามารถที่จะ เอ่อ เข้ามาในชีวิตเราได้แล้วเราเก่งเกินไปหนุ่มคนไทยก็เลยไม่กล้าเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เราไม่เหมาะกับคนไทยแล้วเราที่ผ่านมา เจ็ดแปด ปีที่โสดมาเราก็ต้องการที่จะมีคู่อีกครั้งก็เป็นฝรั่งเท่านั้นเรามีสเปคของเราเราชอบแบบเพราะว่าเราไม่ได้มองว่าฝรั่งจะมาทำให้เราร่ำรวยเพราะปกติก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานของตัวเองอยู่แล้วนะคะโดยที่ถ้าไม่มีฝรั่งเข้ามาหรือไม่มีคู่เข้ามาก็สามารถที่จะอยู่ได้ ทำมาหากินอยู่ได้เลี้ยงลูกสามคนได้นะคะแต่ถ้าจะมีอีกครั้งหนึ่งก็ขอมีเป็นฝรั่งเนี่ยเราตั้งสเปคของเราไว้แบบนี้เราเราต้องการที่จะ อยากพูดภาษาอังกฤษ นะคะ ให้โอกาสตัวเองได้พัฒนาตัวเองและให้ลูกๆของเราได้พัฒนาภาษา คืออยากให้ลูกๆได้พูดภาษาอังกฤษ ในโอกาสในครั้งหน้าๆที่เขาโตขึ้นในเขาได้มีโอกาสได้อยู่ไปอยู่เมืองนอกได้เที่ยว และที่สำคัญเราต้องการฝรั่ง คนที่เขาเข้าใจเราเพื่อเราจะมาพูดคุยเรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเราอยากเอาวัฒนธรรมไทยไปให้เขา และอยากจะเรียนรู้วัฒนธรรมต่างชาติเอามาที่ประเทศไทยเอามาปรับ ไลฟ์สไตล์นี่คือเรามีเป้าหมายเราปูเป้ถามว่ามองที่เม็ดเงินไหมถามไม่หลอกตัวเองเลยนะคะก็คือมองที่เม็ดเงินเช่นกันแต่ แต่ก็ไม่ได้มองมากเพราะเราไม่ได้คิดอยากจะได้อะไรมากมาย และเราก็ไม่ได้เห็นว่าเจอคุณสามีเดทแรกเจอคุณสามีแล้วจะต้องโป๊ะป้าเป้งปังแต่งงานเอาเลยไม่ เราศึกษากันจนแบบเราเรารู้นิสัยใจคอเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าฉันไม่ได้ชอบเขาเพราะเราชอบเพราะเทรนข้างบ้านฉันมีแฟนฝรั่งฉันเลยอยากมีด้วยเพื่อนฝูงพี่สาวฉันมีแฟนฝรั่งฉันต้องมีไม่ค่ะ ไม่เอาแบบนั้น ความสุขของเราชีวิตของเราคู่ของเราเราต้องใช้เวลา และเราต้องถามตัวเองให้มันแน่ชัดให้มันเคลียร์ บางทีผู้ชายไทยอาจจะเหมาะกับเราก็ได้นะคะ ลองคิดดีๆ ไม่จำเป็นต้องตามใคร ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องตามเทรนด์จริงๆแล้วผู้ชายไทยที่ดีๆ ผู้ชายไทยที่เหมาะสมกับเราหรือเพราะเราคุยกันภาษาเดียวกัน มันอาจจะคลิกกันไปดีกว่าหนุ่มต่างชาติก็ได้ หนุ่มต่างชาติก็ไม่ใช่ว่าจะคลิกกับเราเสมอไป พูดคนละภาษา วัฒนธรรมคนละอย่าง ไลฟ์สไตล์คนละเรื่อง บางทีก็ไม่ได้ การันตีว่าเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิต เราจะมีความสุขในชีวิตนะคะ สาวๆ โอเคไหม วันนี้มาไลฟ์สดเดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์สดให้ทุกๆวันในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่า เพราะว่า ปุณิกาไม่ค่อยได้มีเวลาตัดต่อก็อยากจะไลฟ์เลยไลฟ์เลย แล้วใครที่แบบว่ามาดูก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ และมาดูแล้วกดติดตามไว้ช่องปุณิกา Go Inter นะคะ กดติดตามไว้จะเอาสาระดีๆ เทคนิคดีๆ หวังให้ทุกๆคนได้แฟนแบบคุณภาพ นี่คือไลฟ์สไตล์ของปุณิกานะคะ ใครชอบแบบนี้กดติดตามไว้แล้วเรามาพูดคุยกันยินดีที่จะ มาให้ความรู้กับทุกๆคน ไม่ให้ทุกคนโดนหลอก แล้วก็มีคุณภาพ และก็อยากให้เป็นมาดามที่มีคุณภาพนะคะ มีแฟนแบบ แบบที่มีคุณภาพอ่ะ หมายความว่าให้มีความสุขกับชีวิตอ่ะ การเลือกคู่นะคะ เราก็อายุเยอะกัน เชื่อว่าทุกคนมาดูปุณิกานะคะ ก็อายุ สามสิบ สี่สิบ อัพ ห้าสิบ อัพ บางคนก็ หกสิบ ก็มีนะคะ อยากให้มีแฟนที่มีคุณภาพ แล้วก็อยากให้เจอครั้งนี้ นะคะ มีแฟนครั้งนี้ถ้าตัดสินใจแล้วว่าตัวเองจะมีแฟนฝรั่งไปเพราะอะไร แล้วตัดสินใจแล้วว่า จะมีแฟนฝรั่งเนี่ย ก็อยากให้มีแบบมีคุณภาพและตัดสินใจแต่งงาน ครั้งสุดท้ายยาวๆ อยู่กันยาวๆไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเซฟไว้นะคะ นะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปจะพยายามมา stream ในช่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ปุณิกา Go Inter ฝากด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะจ้า วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ไว้นะ ใครอยากให้ในคลิปหน้าพูดเรื่องอะไรนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า